คลื่นความร้อนหรือ Heat Wave ยังปกคลุมหลายพื้นที่ของโลกในช่วงเวลานี้นะคะขณะที่คนทำงานในภาครัฐก็เรียกร้องให้ช่วยดูแลสภาพการทำงานในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ คนงานก่อสร้างในเกาหลีใต้นำน้ำและน้ำแข็งใส่ในหมวกนิรภัยและราดลงบนตัวเพื่อประท้วงเรียกร้องให้มีสภาพการทำงานที่ดีขึ้นบริเวณหน้าทำเนียบประธานาธิบดีที่กรุงโซล หลังจากเกาหลีใต้ยกระดับการเตือนภัยสภาพอากาศร้อนในระดับสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีนับตั้งแต่ปี 2019 โดยคลื่นความร้อนฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย 22 คนทั่วประเทศ อิหร่านประกาศให้วันที่ 2-3 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันหยุดราชการเนื่องจากอากาศร้อนเป็นประวัติการณ์และให้ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แต่ในบ้าน หลายเมืองทางตอนใต้ของอิหร่านได้รับความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดมาหลายวัน สื่อท้องถิ่นรายงานว่าสัปดาห์นี้ในเมืองอาวาส อุณหภูมิสูงถึง 51 องศาเซลเซียส